พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของทางออกของลูกหนี้เมื่อเจ้าหนี้ไม่ยอมรับชำระหนี้ครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ได้กำหนดให้มีสำนักงานวางทรัพย์ในสังกัดของกรมบังคับคดีเพื่อทำหน้าที่รับชำระหนี้เสมือนเป็นตัวแทนของเจ้าหนี้ ยามที่เกิดปัญหาที่เจ้าหนี้ไม่อาจรับชำระหนี้ได้ด้วยเหตุใดก็ตาม โดยกำหนดหลักเกณฑ์ที่จะรับชำระหนี้แทนไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 331 ดังนี้คือ 1. กรณีเจ้าหนี้บอกปัดไม่ยอมรับชำระหนี้ 2. กรณีเจ้าหนี้ไม่สามารถจะรับชำระหนี้ได้ 3. กรณีลูกหนี้ไม่อาจรู้ได้ว่าใครเป็นเจ้าหนี้แท้จริงโดยมิใช่ความผิดของตน ถ้าเจ้าหนี้มีพฤติกรรมผิดปกติดังกล่าวข้างต้น ลูกหนี้อาจเลิกชำระหนี้โดยวิธีการวางทรัพย์ณสำนักงานวางทรัพย์ก็ได้ครับ โดยต้องทำภายในกำหนดเวลาชำระหนี้ตามสัญญาเท่านั้น เมื่อลูกหนี้วางเงินตามจำนวนหนี้ทั้งหมดไว้ณสำนักงานวางทรัพย์ กฎหมายจะถือว่าลูกหนี้หลุดพ้นจากหนี้ดังกล่าวแล้วตามวันที่ซึ่งลูกหนี้ชำระหนี้นั้น และหากก่อนเจ้าหนี้จะมารับเงินจำนวนนั้น ลูกหนี้ได้ถอนเงินออกไป กฎหมายจะถือว่ามิได้มีการวางทรัพย์ไว้เลย และหนี้ยังคงมีอยู่เช่นเดิมครับ และกรณีที่จะถือว่าสิทธิ์ถอนทรัพย์ของลูกหนี้เป็นอันหมดไป จะมีดังนี้ครับ คือ 1. ลูกหนี้แสดงเจตนาว่า ยอมสละสิทธิ์ที่จะถอน 2. เจ้าหนี้มารับเอาทรัพย์นั้นไป 3. การวางทรัพย์เป็นไปโดยคำสั่งหรืออนุมัติของศาลและได้บอกกล่าวความนั้นแก่สำนักงานวางทรัพย์ หลังจากวางเงินเพื่อชำระหนี้ไว้ที่สำนักงานวางทรัพย์แล้ว ลูกหนี้จำต้องแจ้งให้เจ้าหนี้ทราบถึงวิธีการชำระหนี้กรณีนี้โดยพลัน ส่วนค่าธรรมเนียมต่างๆในการวางทรัพย์นั้น กฎหมายกำหนดให้เจ้าหนี้รับผิดชอบไปฝ่ายเดียว ยกเว้นกรณีที่ลูกหนี้ได้ถอนทรัพย์ที่วางเท่านั้น ซึ่งเท่ากับว่า การวางทรัพย์เพื่อชำระหนี้ของฝ่ายลูกหนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยครับ หากเจ้าหนี้ไม่ยอมมารับเงินของลูกหนี้ภายใน10 ปี นับแต่ได้รับคำบอกกล่าวการวางทรัพย์จากลูกหนี้หรือโดยสำนักงานวางทรัพย์แล้วแต่กรณี จะมีผล ทำให้สิทธิ์ของเจ้าหนี้ในการรับทรัพย์ดังกล่าวระงับสิ้นไปครับ และลูกหนี้สามารถถอนทรัพย์กลับคืนไปได้โดยไม่มีภาระหนี้ต่อกันอีกครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อลูกหนี้ผู้สุจริตได้วางเงินชำระหนี้ณสำนักงานวางทรัพย์ภายในกำหนดเวลาตามสัญญาแล้ว ย่อมไม่สูญเสียทรัพย์สินของลูกหนี้ ซึ่งเอาเป็นประกันหนี้ไว้ และสิ่งที่พึงระวังให้มากที่สุดก็คือ ระยะเวลาชำระหนี้ในสัญญาครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลฟ์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ